ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเปิดเผยถึงข้อสังเกตของนักวิชาการระบุพรรคเศรษฐกิจไทยเล่นลิเกโรงใหญ่มีดีลลับกับเพื่อไทยทำให้แกล้งแพ้ในการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 4 ลำปางเพื่อสร้างเงื่อนไขไปอยู่กับฝ่ายค้านว่าไม่มีครั้งไหนที่ตนทุ่มเทลงพื้นที่เท่ากับการเลือกตั้งครั้งนี้โดยลาประชุมสภาเพื่อไปฝังตัวในพื้นที่ปราศัยทุกวันวันละ3รอบใน 27 ตำบลอีกทั้งเราทำโพลสำรวจก่อนลงคะแนนผลออกมาว่าเราแพ้ขาดทำให้เครียดต้องมาหารือกับกรรมการบริหารพรรคและสส 16 คนเพื่อปรับกลยุทธ์การหาเสียงทั้งต่างจากการเลือกตั้งซ่อมเมื่อปี 2563 ที่ตนยอมรับว่าได้คุยได้เจรจาพรรคหลักในพื้นที่แต่ครั้งนี้ไม่ได้คุยกันต่อมาการทำโพลครั้งที่2เราก็แพ้แต่ตนยังมั่นใจอยู่ว่า กระแสจากประชาชนยังสนใจเราอยู่ยืนยันว่าไม่ใช่การแกล้งแพ้แน่นอนเพราะตนทุ่มเททุกอย่าง ส่วนผลโพลแพ้ขาดทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากนายนิพิฏฐ์ จันทรสุรินทร์อดีตสสลำปางเจ้าของพื้นที่เดิมร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนไม่อยากไปรบกวนท่านเพราะภรรยาท่านพินิจอยู่ระหว่างการรักษาอาการป่วยอีกทั้งอยากพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าฐานของเราเพิ่มขึ้นหรือไม่ประกอบกับยอมรับว่าที่ผ่านมามีเสียงสะท้อนจากผู้นำชุมชนและตำหนิผู้สมัครของพรรคห่างพื้นที่เนื่องจากงานสภามีประชุมมากไม่มีเวลากลับพื้นที่อย่างไรก็ตามเชื่อว่านายพินิจไม่ได้ส่งสัญญาณถึงฐานคะแนนให้มาเทคะแนนให้กับพรรคเสรีรวมไทยแต่ก็ทราบมาว่านายพินิจมีความเกรงใจกับพรรคเสรีรวมไทยอยู่อย่างไรก็ตามส่วนหนึ่งเราทราบว่าในเขต4ลำปางแกนนำอสมผู้นำท้องถิ่นถูกเบรกโดยคนที่มองไม่เห็นและไม่สามารถลงพื้นที่ให้เราได้มีการตัดกำลังฝ่ายรัฐบาลอาจมีส่วน ส่วนที่นักวิชาการวิเคราะห์ว่าพรรคเศรษฐกิจไทยแกล้งแพ้นั้นร้อยเอกธรรมนัสมองว่าท่านอาจฟังมาหลายด้านและผสมกับหลักรัฐศาสตร์ว่ามีแนวโน้มว่าตนอยากกลับไปบ้านเดิมของตนจึงหาเหตุและผลที่ทำให้สังคมมองได้แต่ในความเป็นจริงการทุ่มเทครั้งนี้ไม่ใช่มาเล่นๆเพราะครอบครัวเศรษฐกิจไทยหลายคนมาลงพื้นที่ด้วยหากตนไม่เอาจริงคนเหล่านี้จะอยู่กับตนหรือไม่และคนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเศรษฐกิจไทยจะมองอย่างไรการพ่ายแพ้ครั้งนี้พรรคเสียเครดิตเสียทรงมวยและยังกระทบกับผู้สมัครและว่าที่ผู้สมัครหลายคนนักการเมืองท้องถิ่นที่จะมาอยู่กับเราหลายจังหวัดโดยเฉพาะในภาคอีสานถอนตัวที่จะมาอยู่กับเราถามว่าหากแกล้งแพ้จะได้อะไร